กาญจนบุรี บรรยากาศคึกคัก หน่วยเลือกตั้งเดินทางไปรับหีบบัตรลงคะแนนในพื้นที่ 4 อำเภอ เขต 4 ในพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนไปลงให้คะแนน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บรรยากาศการรับหีบบัตรเลือกตั้งและส่งมอบวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรี เขตเลือกตั้งที่ 4 แทนตำแหน่งที่ว่าง ที่บริเวณศาลาประชาคม อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นไปอย่างคึกคัก โดยคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทั้ง 254 หน่วยเลือกตั้ง ได้ช่วยกันตรวจสอบความเรียบร้อย เมื่ออุปกรณ์ต่างๆครบถ้วนแล้วจึงนำไปเก็บเอาไว้ที่ที่เหมาะสมและปลอดภัย จากนั้นช่วงเช้าวันที่ 19 ตุลาคม ผู้อำนวยการประจำหน่วยเลือกตั้งและคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง จะนำไปเตรียมพร้อมที่หน่วยเลือกตั้ง เพื่อให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้าคูหาลงคะแนน เริ่มตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา การรับหีบบัตรเลือกตั้งและส่งมอบวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งในครั้งนี้ มีศาสตราจารย์สันทัด สิริอนันต์ไพบูลย์ กรรมการการเลือกตั้ง นายอัศไทย รัตนดิลก ณ ภูเก็ต ที่ปรึกษาประจำ กกต. ร้อยตำรวจเอกพงษ์บัณฑิต ปิ่นสุวรรณ ผอ.กกต.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี นายวีระ หิรัญกุล ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ 4 รวมถึงผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมติดตามและสังเกตการณ์เพื่อความเรียบร้อย สำหรับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรี เขตเลือกตั้งที่ 4 แทนตำแหน่งที่ว่าง มี 2 คน ประกอบด้วย นางสาววิสุดา วิเชียรศิลป์ หรือดีม พรรคภูมิใจไทย เบอร์ 1 และพลเอก ดร.ชินวัตร แม้นเดช หรือบิ๊กเลน จากพรรคเพื่อไทย เบอร์ 2 ส่วนเขตเลือกตั้งที่ 4 มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 133,100 คน มีหน่วยเลือกตั้งจำนวน 254 หน่วยเลือกตั้งดังนี้ 1 อำเภอเลาขวัญ มีหน่วยเลือกตั้งจำนวน 87 หน่วยเลือกตั้ง มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 46,650 คน แยกเป็น 1 ตำบลเลาขวัญ มี 13 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 5,800 คน 2 ตำบลเลาขวัญ มี 4 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 2,122 คน 3 ตำบลหนองโสน มี 12 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 6,602 คน 4 ตำบลหนองปลิง มี 14 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 7,647 คน 5 ตำบลหนองนกแก้ว มี 9 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 4,877 คน 6 ตำบลทุ่งกระบำ มี 10 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 5,458 คน 7 ตำบลหนองฝ้าย มี 8 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 4,531 คน 8 ตำบลหนองฝ้าย มี 2 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 1,697 คน 9 ตำบลหนองประดู่ มี 15 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 7,916 คน และ 2 อำเภอบ่อพลอย ยกเว้นตำบลหนองกุ่ม มี 64 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดจำนวน 3,958 คน แยกเป็น 1. ตำบลบ่อพลอย มี 13 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 5,775 คน 2. ทต.บ่อพลอย มี 10 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 5,437 คน 3. ตำบลหนองลี มี 8 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 3,584 คน 4. ทต.หนองรี มี 4 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 1,784 คน 5. ตำบลหลุมลัง มี 12 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 7,385 คน 6. ตำบลช่องด่าน มี 11 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 6,229 คน 7. ตำบลหนองกลาง มี 6 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 3,764 คน 3. อำเภอห้วยกระเจา มีทั้งหมด 51 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนทั้งสิ้น 27,552 คน แยกเป็นดังนี้ 1. ตำบลห้วยกระเจา มี 14 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 7,396 คน 2. ตำบลวังไผ่ มี 6 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 3,711 คน 3. ตำบลดอนแสลบ มี 19 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 10,038 คน 4. ตำบลสระลงเรือ มี 12 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 6,407 คน และ 4 อำเภอหนองปรือ มี 52 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 24,940 คน แยกเป็นดังนี้ 1. ตำบลหนองปรือ มี 23 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 10,818 คน 2. ตำบลหนองปลาไหล มี 14 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 5,086 คน 3. ตำบลสมเด็จเจริญ มี 10 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 5,387 คน และ 4 ทต.หนองปรือ มี 5 หน่วยเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 3,649 คน
เขต 4 กาญจนบุรีมี 4 อำเภอนะครับ ห้วยกระเจาหนองปือเลาขวัญแล้วก็บ่อพลอยนะครับที่นี่เป็นเลาขวัญนะครับการมอบวัสดุอุปกรณ์ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับวัสดุอุปกรณ์มาครบทุกหน่วยนะครับที่นี่ก็ทั้งหมด 254 หน่วยเลือกตั้งของเขตที่ 4 นะครับเรียบร้อยดีครับ
ยังไม่พบว่ามีการ มีปัญหาติดขัดอะไรไหมคะ
ยังครับเท่าที่รายงานยังไม่มีปัญหาใดๆในเรื่องของด้านบริหารจัดการนะครับยังไม่มีเลยตอนนี้ถ้ามีปัญหาก็มีท่านผอ.เขตตอนนี้ท่านก็เข้มแข็งท่านเป็นปลัดอำเภออาวุโสที่เลาขวัญนะครับก็แก้ปัญหากันได้ครับ
ยังไม่พบว่ามีเรื่องร้องเรียนหรืออะไร
เรื่องร้องเรียนล่าสุดยังไม่มีนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีข่าวบ้างที่เห็นในสื่อแต่ว่ายังไม่ไปถึงสำนักงานนะครับ <laughs> ครับ
ตอนนี้ในส่วนของการดูแลความสงบเรียบร้อยในวันพรุ่งนี้นะคะนอกจากของกรรมการหน่วยเลือกตั้งแล้วเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่ด้านอื่นมาเสริม
ครับ อ๋อครับ อย่างจริงๆแล้วเราก็ร่วมมือไปทั้งฝ่ายปกครองและตำรวจนะครับอย่างช่วง 2-3 วันนี้นะครับก็ขอความร่วมมือไปทางเจ้าที่ตำรวจนะครับท่านผู้การจังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านก็ได้สั่งการให้ทุกอำเภอในพื้นที่เขตเลือกตั้งเนี่ยก็จัดเจ้าหน้าที่ในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็อาจจะมีด่านความมั่นคงตรวจบ้างนะครับเพื่อที่จะ เฝ้าระวังในเรื่องของการกระทำผิดต่างๆไม่เฉพาะเรื่องเลือกตั้งเรื่องทั่วไปด้วยนะครับในเรื่องของกฎหมายอาญาอะไรของหน้าที่ตำรวจด้วยแล้วก็พ่วงในเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเข้าไปด้วยนะครับทั้ง4อำเภอครับ
ข่าวภูมิภาค News24 กาญจนบุรี ชุติการไหนวาริน รายงาน